ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการขอนอนด้วยหน่อยจ้า
กับปอม
เอาพิธีกรมือใหม่
เอาใหม่ไหมหรือว่า เออ
อ่ะจะบอกก่อนว่าเทปนี้เป็นเทปพิเศษหน่อยเพราะอีเหี้ยเนี่ยมันกระแดะไม่อยากไม่ยอมให้กูไปห้องมันทั้งที่คอนเซปต์รายการอ่ะคือคอนเซปต์รายการมันต้องไปนอนกับห้องเพื่อนเออ
ห้องคนอื่นเออ
แต่อีเนี่ยเนี่ยกระแดะเออ
ไม่ได้ค่ะจะมาเข้าห้องดิฉันไม่ได้นะจ๊ะนอกจากผู้ชาย
อืมเดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะเดี๋ยวจะตื้อมันแล้วไปสืบดูว่าในห้องนั้นมันมีอะไรเออแนะนำตัวหน่อยว่าเป็นใครมาจากไหน
สวัสดีค่ะชื่อชมพู่นะคะ
อ่าก็จังหวัดอะไรอยู่
อ่ามาจากจังหวัดลพบุรีอยู่ลพบุรีเป็นเด็กโคกสำโรง
อ๋อลพบุรีลพบุรี ลิงปะใช่ปะ
ใช่จ้ะลิงเยอะดูจากหน้าดิ
อ๋อหน้าเจี๊ยก
เออ
ก็ว่าอยู่แม่พันธุ์อันนี้เป็นแม่พันธุ์
เออใช่เป็นเออใช่เป็นคนนำทัพที่ไปตีเขาขึ้นรถไฟ
อ่าไอ้ที่ก็เป็นข่าวอะนะ
เออ
เออแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันมีปะกลับไปบ้านยังเห็นปะ
มีนะตอนที่ขึ้นรถไฟไปครั้งล่าสุดก็ยังมีอยู่นะแต่แค่แบบมันก็น้อยลงอ่ะเพราะเขาจับจริงๆเขาจับไปแล้วปะ
ลิง เออเพราะว่าแบบ
เออแล้วกูเห็นได้ยังไง
กูเคยเห็นนะแบบ
อ่า
สถานที่ท่องเที่ยวอ่ะเออมันก็ยังมีลิงอยู่อะไรแบบเนี้ย
อืม ไม่แต่เหมือนเห็นข่าวครั้งนั้นอ่ะมันเหมือนเขาจับไปแล้วแต่ตอนนี้น่าจะไม่มีแล้วมั้งแต่เหมือนจะแบบหลุดออกมาแค่ไม่กี่ตัวแหละที่ยังอยู่แบบ น้อยมากอ่ะไม่ถึงสิบตัวหรือเปล่าก็ไม่รู้ที่เห็นอ่ะ
อ่า
เออแต่เขาจับไปหมดแล้วนะตอนนี้เขาจับใส่กรงไปหมดแล้ว
อ่าอ่า แล้วใช้ชีวิตยังไงอยู่นู่นอ่ะ
ในสุดๆก็ถ้ามาเรียน คือเราเป็นคน ไม่ได้อยู่ในเมืองใช่ไหมเออ
เป็นคนที่ไหนอ่าเป็นคนเอ่ออยู่นอกเมือง
ใช่เราก็ต้องตื่นมาขึ้นรถตู้แล้วก็
กี่โมง
ก็
เนี่ยก็เคยอยู่บ้านนอกนะแบบต้องตื่นหกโมงหกโมงเช้าไปขึ้นรถตู้อะแล้วก่ว่าจะถึงนู่นแปดโมงเจ็ดโมงอ่ะ
มันจะ เออ ใช ใช่มันเป็นอย่างนั้นเลยเพราะว่าแบบต้องเผื่อเวลาแต่นะจะไม่ไปเช้าแบบมันจะมีประมาณสามรอบมั้งรถตู้รอบหกโมงกับรอบเจ็ดโมงอะไรแบบเนี้ย
อันนี้คือเป็นรถตู้ของอะไร
รถตู้ทั่วไปที่เขาเหมือนแบบรถขนส่งทั่วไปเลยอะ
เออ
เออแต่ว่าเหมือนรู้จักกูได้จองที่ทุกครั้งไปก่อนเขาตลอดอะไร feel นั้นมีที่ทุกวันอืม
เออ เออ เออแต่ของของกูเป็นคนในบ้านเนี่ยแหละคนในหมู่บ้านทำแบบรับรถรับส่งเลยเออแล้วจ่ายเป็นรายเดือนเออ
อืม รับส่งอ๋อ รายวันจ้าสี่สิบบาทวันหนึ่ง
เหรอ
<laughs> ไปกลับ
อ่ะ แล้วแบบตอนเด็กดื้อไหมเป็นคนดื้อไหม มีมีพฤติกรรมอะไรไหม
อืม เป็นคนไม่ค่อยไม่ไม่ดื้อนะแต่เป็นคนหัวรั้น feel เหมือนอยากลองเออ
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
มันจะมีครั้งหนึ่งที่ฉันแบบย่าคือย่าเป็นคนเหมือนเรียบร้อยใช่ไหมเป็นคนแบบ
ยังไง อ่า
ค่อนข้างที่จะเจ้าระเบียบเออแล้วก็หัวโบราณเจ้าระเบียบมากคือผู้หญิงต้องเป็นผู้หญิงอะไรแบบเนี้ย
หัวโบราณอ่า อ่ากุลสตร
เอีอแล้ว <laughs> กูอะเหมือนแบบ เฮ้ยกูอยากเล่นนู่นอยากเล่นนี่ feel เหมือนเด็กผู้ชายอยากแบบแบบ
อ่าอ่า
วิ่งเล่นหรือปั่นจักรยานอะไรอย่างเงี้ยหรือ
เออมันซนตามวัยเนาะเออ
เออหรือว่าไปเล่นกงเล่นเกมมันจะมีร้านหนึ่งที่เป็นร้านแบบตู้เกมใช่ป่ะร้านจอยแบบเล่นจอยเกมอ่ะ
อ่าจอยเกม
แล้วมันต้องไปแลกตังค์แล้วย่าไม่ให้ไปเล่นไม่ให้เล่นเกมเลยมึงแบบไม่ให้เล่นเกมเลยแบบไม่ให้เล่นเลยนะ
อ่าฮะ เออเออเออแม่กูก็เป็นเหมือนกัน
เออ ใช่แล้วกูอ่ะก็แบบ เขาก็จะให้ตังค์มาเหมือนแบบวันละสี่สิบห้าสิบเนี่ยกูก็จะแบบไปแลกตังค์ละบ้านยายนงคานร้านค้าแถวบ้าน
อ่า
ยายนงคานแลกตังค์หน่อยดิเหรียญห้าแต่ก่อนมันต้องใช้เหรียญห้าหยอด
อ๋อแรกแรกเหรียญห้ายอด
เอ อย่ากูอะรู้ยายนงคานไปบอกย่ากูกูนั่งเล่นเกมมันเนี่ยอันนี้คือ
อ๋ออีแม่ค้าไปฟ้อง
เออ
โอ้โห
แล้วย่าคนแก่อะมึงเข้าใจปะคนแบบแถวหมู่บ้านเขาก็จะนั่งกินอยู่แถวร้านค้ากันใช่ไหมล่ะเออ
อ่าอ่าอ่ามันจะมีแก๊งแก๊งหนึ่งที่นั่งอยู่หน้าร้านเมาไปเรื่อยเปื่อยๆเออ
เออ ใช่ เออนั่นแหละย่ากูก็อยู่ในแก๊งนั้นทีนี้เขาก็ไปฟ้องย่ากูว่าแบบกูอะแลกตังค์มาเล่นเกม แล้วกูก็แลกมาเยอะมากมึงได้ตังค์มาห้าสิบกูแลกห้าสิบหมดเลยนั่งอยู่อย่างนั้นเช้าถึงเย็น
แล้วอยู่ได้กี่ชั่วโมง
ทุกวัน มันชั่วโมงละห้าบาทอะมึงก็อยู่ได้นานอยู่นะเออจะอยู่ได้นานอยู่นะ
อ๋อชั่วโมงละห้าบาทอู้สมัยนั้นก็ถูกนะ
ใช่แล้วอยู่ได้นานมากกูก็แบบนั่งเล่นถึงเช้าถึงเย็นอะไรเงี้ยหลายหลายวันพอวันนั้นอะที่ย่ากูคือเหมือนแบบเตรียมแผนละวันนั้นกูก็ไปแลกตังค์ปกติเอ็นโนคาแลกตังค์หน่อยแต่แต่ต้องซื้อ
อ่า
อาร์ ซี ใส่ถุงนะแต่ก่อนมันเป็นใส่ถุงใช่ปะ อาร์ ซี ห้าบาทมันไม่มีหรอกโค้กเป๊ปซี่
อ่าอ่า
ทีนี้กูก็ซื้อแบบ feel feel แบบต้องไปขอแลกบ้างอะไรอย่างงี้กูก็แลกมาไว้กูก็ไปนั่งในเกมปุ๊บหยอดชั่วโมงแรกห้าบาทย่ากูเตรียมไม้มาสองนิ้วละ
อ่า อ่า
ยี่พี่ยังชมพู่อยู่นี่ไหม กูก็รีบหลบเลยค่ะเข้าเข้าเข้าในบ้านเขาอะ
เราจะเพียงเชื่อป่ะ
ด้วย
อ๋อไม่เชื่อ
ไม่อยู่ ลูกค้าประจำ
เออ
ไม่อยู่ย่ากูเดินเข้ามา หรอ รถมันจอดอยู่นี่นะกูก็ กูก็ทำเป็นเดินคือแต่ก่อนอะบ้านมันจะไม่ไม่มีรั้วใช่ปะ
เออ
กูก็ทำเป็นเดินออกมาจากบ้านอีข้างหลังเออข้างๆ feel เหมือนแบบเป็นลูกพี่ลูกน้องกันก็
อีกข้างๆอ่า อ่าไม่ได้
อ่ะ เออกูก็แบบอ่ะย่ามาทำไม เล่นกับไอ้ต้าอยู่ก็พูดอย่างงี้เรียกบอกเล่นกับไอ้ต้ากูเห็นมึงนั่งเล่นเกมอยู่แล้วกูก็ไล่ตีกู
แล้ว ที่เราการแสดง
เออแล้วทีนี้กูแบบกลับบ้านไปใช่ไหมมันก็จะมีอีเพื่อนคนหนึ่งที่แบบไปเล่นเกมกูเนี่ยแหละที่พากูไปไปเล่นเกมย่ากูตีเขาด้วยค่ะ
เออเออ อ๋อเป็นดีลูกเขา
บอกเออไปตีลูกเขาบอกว่าพากูไปเล่นเกมทำไมอีนั่นก็ร้องไห้ร้องไห้ฉ่ำเลย
เว้ยแล้วแม่แม่เอาเรื่องปะ
ไม่ <laughs>
อ๋อ
ย่ากูแบบเป็นผู้หญิงทำไมต้องไปนั่งเล่นเกมแบบผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยก็แบบด่าแล้วก็ตีกูห้ามกูไปเล่นห้ามกูไปเล่นเกมแล้วก็ตีลูกเขาด้วยลูกเขาก็ร้องไห้
เว้ย
เออ
สงสารดีอ่ะ
ประมาณดี
เด็กมันอยากเล่นอ่ะเนาะ
เออแล้วก็แบบเคยแอบไปเล่นเกม
แล้ว
เกมคอมด้วยทุกอย่างกูแอบทำทุกอย่างที่ย่ากูไม่รู้จนเขาเอื้อมอ่ะจนเขาแบบเออเรื่องของมึงทำไปเลย
เออ หลังๆก็ปล่อยใช่ปะ
อืมหลังๆก็ปล่อย
เออ
กูแอบบ่อยเกินแอบไปเล่นบ่อยเกิน
เออ
เออ
เอาพอลองกลับมาใน part ปัจจุบันบ้าง
อืม
part ปัจจุบันใช่ปะแล้วมาเรียนที่มหาลัยอยู่คนเดียวอิสระเลยสิ
ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วปกติก็ไม่ค่อยออกไปไหนอยู่แล้ว
อ่า
เออพอมาอยู่นี่ก็ไม่ค่อยออกไปไหนเหมือนเดิมไม่ใช่ถามเพื่อนได้
ถูก
เออ
มันเป็นคนเดียวที่เนี่ยไม่อยากจะชวนไปไหนเลยเพราะว่ารู้คำตอบมันอยู่แล้ว
ส่วนยากไหม
ใช่ส่วนยากสุดๆคือแค่กินข้าวมันยังไม่ไปด้วยเลยหลังเลิกเรียนเสร็จชวนไปกินนู่นกินนี่มันจะรีบกลับห้องอย่างเดียวแล้วทำอะไรอยู่ห้องบ้างฮะ
อืม ไปไหน นอนเล่นเกมกินนอนเล่นเกมกินอย่างงี้บางทีก็ดูหนังดูหนังอะไรไปเรื่อยกูทำอะไรไปเรื่อยสั่งอะไรไปกิน
โอ้โห กูอยู่อ่ะกูอยากรู้คำถามนี้อยู่ในห้องนานสุดกี่วันแบบไม่ไม่ได้ออกจากห้องอ่ะอ่ะถ้าแบบออกไปเอาข้าวอย่างเงี้ยก็
นับไหม
ก็ ก็ไม่นับถือว่าอนุโลมเออ
อ่าถือว่าอ่าโอ้ก็ถ้าหยุดหนึ่งอาทิตย์กูก็อยู่ในนั้นได้เลยหนึ่งอาทิตย์ก็ถ้าสมมติว่าไม่มีเรียนก็เหมือนแบบไปเรียนสามวันใช่ไหมแล้วก็หยุดพฤหัสศุกร์เสาร์ใช่ปะอาทิตย์ก็คือห้าวันก็คืออยู่ในนั้นห้าวัน
อ่า แล้วช่วงปิดเทอมล่ะถ้าแบบไม่มีเรียนอ่ะ
กูก็อยู่ได้คือกูเคยอยู่ในห้องทั้งเดือนไม่ออกไปไหนเลย
โอ้โหก็คือนานสุดเดือนหนึ่ง
เออ ใช่เป็นแบบนั้นจริงๆนะ
รูทีนการนอนล่ะแบบปกตินอนกี่โมง
โอ้โหอ่ะสดๆร้อนๆเมื่อเช้านี้เลย
อ่าเมื่อเช้าเมื่อเช้านอนกี่โมง
นอนเจ็ดโมง
โอ้โห
ไม่คือลงมานอนตอนตีสามใช่ไหม
เออ
ก็นอนดู TikTok ทำอะไรไปเรื่อยดูการ์ตูนการ์ตูนเปิดโน้ตบุ๊กดูการ์ตูนอะไรเงี้ยนั่นแหละถึงเจ็ดโมง
เจ็ดนอนเจ็ดโมงแล้วตื่นกี่โมง
ก็ล่าสุดที่กูทักไปก็เท่าไหร่หนึ่งทุ่ม
โอ้โหตื่นหนึ่ง
หกโมงหนึ่งทุ่มประมาณนั้นถ้าแบบหยุดปิดเทอมอะไรเงี้ย
อ่ะมาเราตัดเข้าสู่ช่วงเกมกันดีกว่า
เล่นเกมกันเลย
คือมีฉากกั้นอย่างนี้ทุกคนได้แต่คุณคนใน TikTok กันเนาะเกมนี้เราจะให้พวกเราทั้งสองคนเนี่ยไปหาอย่างหนึ่งแล้วให้
เออ อืม
ต่างฝ่ายต่างเดากันว่าอีกฝ่ายคืออะไร
อืม
อ่าโดยจะมีการใบ้กันให้แบบ อย่างชมพู่เอ้ยเคาะให้ฟังหน่อยอะไรแบบนี้เออจะไปหาของขวัญแป๊บนึงได้ละ
เออ ต่อไปตากู
อ่ะต่อไปทำมึง
เนี่ย อ่ะมึงรู้ป่ะเนี่ยไอ้กูว่ามึงได้ยินเสียงละอีดอก
โอเคอ่ะ ว่า ของมึงเป็นไร
ของกูเป็นเออเป็นกล่องก็ได้กล่องกล่อง
ของกูเป็นอ่า ที่คีบ
ที่คีบอะไรตะเกียบเหรอ
ที่คีบเหล็ก
ที่คีบเหล็ก
อืมที่คีบว่า
คือที่คีบที่ไว้ที่คีบหมูเหรอหรืออะไร
เอ้ยแคบแคบแคบ ที่ปิ้งอ่ะ
อ๋อเออโอเคโอเคเข้าใจแล้วค่ะ
อ่าของมึงในลองเคาะ กล่องให้ดูหน่อยเออ
ให้ฟังดิ
เออให้ฟังหน่อย ฮะ เอาใหม่สิ กล่องพลาสติก
กล่องเล็กไง
อ่า
อ่า
อ่าอ่าอ่า
อันไหนเราของมึงไหนลองเขาเรียกอะไรทำอย่างเงี้ยแป๊กแป๊กแป๊กอ่าเออหนิบหนิบ
อ่าอ่านิ่มๆเนาะ <laughs>
เออเออ
ได้ไหม
ได้ได้ได้
อ่า
ว่าไม่ใช่หรอกอีดอก
ใน ลองเปิดกล่องให้ดูหน่อย ฮะ เปิดกล่องให้ดูดิ
กล่องเล็กมันไม่มีเสียงค่ะ
อ๋ออ่ะลองปิดปิดปิด <laughs> ถูกแล้ว เออ
อะไร
อ่ะของอะไรอีก
อะไรลองเคาะสิ
เขากับอะไร
เอานิ้วเคาะ
นี่เขา <laughs> ได้ยัง
อ่ะอ่ะ อ่ะคุณจะลองอันนี้
อ่ะเดาเลยใช่ปะ
เออ
อ่ะของกูเดาของมึงนะ ของมึงน่าจะเป็นตลับแป้ง
ผิด
ฮะอะไรวะ
ผิด
อะไร
เมา
อ๋อไอ้สัส
ของมึงกูเราเป็น ช้อนช้อนส้อม
ไม่ใช่
อะไร
กรรไกร
ไอ้อีสัตว์เอ้ย
เฮียไม่มีใครถูกเลยไอ้สัตว์
ผิดคู่เออไม่มีใครถูก
อ๋อวันนี้ขอนอนด้วยหน่อยจ้าก็ขอตัวลากันไปก่อนไม่ได้ละบ๊ายบายบาย
บ๊ายบาย ของนี้ด้วยเหรออีดอก แล้วตุ๊กตาตกไว้โดนอีอ่ะ
ก็ทำ